มติคณะรัฐมนตรีเรื่องต่อมานะคะ คือเรื่องของการดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยค่ะ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยสำหรับบริหารจัดการแหล่งน้ำและซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรในไร่อ้อยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยและการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 นั่นเองนะคะช่วงปีการผลิต 65 ถึง 67 นะคะโดยการชดเชยดอกเบี้ยนี้จะเป็นการชดเชยดอกเบี้ยให้กับธกส.คือเกษตรกรชาวไร่อ้อยกู้ผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะกรอบวงเงินของโครงการให้สินเชื่อธกส.แก่เกษตรกรไร่อ้อยเนี่ยจะให้สินเชื่อวงเงินปีละ 2,000 ล้านบาทรวมเป็นเงิน 6,000 ล้านบาทนะคะในส่วนที่รัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยให้วันนี้คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบกรอบวงเงิน 789.75 ล้านบาทค่ะเป้าหมายของโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะก็คือเพื่อให้เกษตรกรนั้นไปพัฒนาแหล่งน้ำและยกระดับการบริหารจัดการน้ำในไร่อ้อยนะคะโดยจะปล่อยสินเชื่อให้รายละไม่เกิน 500,000 บาทนะคะเช่นนำไปขุดบ่อสระเก็บกักน้ำหรือว่าเจาะบ่อบาดาลค่ะหรือว่าจะกู้เพื่อไปปรับพื้นที่ปลูกอ้อยก็ได้ด้วยนะคะก็จะให้กู้รายละไม่เกิน 500,000 บาทค่ะส่วนถ้าจะกู้ไปเพื่อซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรเช่นรถตัดอ้อยก็จะปล่อยกู้ให้รายละไม่เกิน15ล้านบาทซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะอย่างที่เรียนไปแล้วว่ารัฐบาลจะชดเชยให้คือเกษตรกรเนี่ยจะจ่ายดอกเบี้ยเพียงแค่ร้อยละ2นะคะรัฐบาลจะจ่ายให้คือจ่ายแทนเกษตรกรจ่ายตรงให้กับธกส.รายละ2 ถึง 3% ก็ขึ้นอยู่กับประเภทผู้กู้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นกรณีกู้ไปซื้อรถบรรทุกก็จะคิดจากผู้กู้ร้อยละ4โดยที่รัฐบาลจะไม่ได้ชดเชยให้สำหรับระยะเวลาในการชำระคืนโครงการนี้ค่ะถ้ากู้เพื่อบริหารจัดการน้ำและปรับพื้นที่ปลูกอ้อยจะเป็นการชำระคืนไม่เกิน6ปีแต่ถ้ากู้ไปเพื่อซื้อเครื่องจักรกลก็จะชำระคืนในระยะเวลาไม่เกิน8ปีค่ะโครงการนี้จะมีพื้นที่ปลูกอ้อยคาดว่าจะได้รับประโยชน์ประมาณ 1.5 ล้านไร่นะคะคิดเป็นร้อยละ 17.5 ของพื้นที่ปลูกอ้อยทั้งหมดที่มีอยู่ที่ 8.5 ล้านไร่ค่ะสำหรับในช่วงที่ผ่านมาปี 62 ถึง 64 ก็ได้ปล่อยสินเชื่อไปแล้วนะคะ 4,579 ล้านบาทพื้นที่ได้รับประโยชน์ก็ประมาณ 800,000 กว่าไร่ค่ะ โครงการที่2มติคณะรัฐมนตรีเรื่องที่2ค่ะเป็นการเห็นชอบร่างกรอบเจรจากรอบความตกลงว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือรอบด้านระหว่างสหภาพยุโรปและรัฐสมาชิกกับราชอาณาจักรไทยนะคะชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Partnership and Cooperation Framework Agreement สั้นๆคือ PCA ค่ะเรื่องนี้เสนอโดยกระทรวงการต่างประเทศก็เป็นเรื่องที่สานต่อกันมาตั้งแต่ปี 2547 แล้วล่ะค่ะแต่ว่ามีความชัดเจนขึ้นในช่วงปี 2556 และในปีนี้ก็จะมีการไปเจรจานะคะไม่ใช่ลงนามนะคะย้ำวันนี้ครม.เห็นชอบในร่างกรอบเจรจาในการเป็นหุ้นส่วนค่ะ ในร่างเนี่ยนะคะวัตถุประสงค์คือ 1 เพื่อเป็นการกำหนดทิศทางความสัมพันธ์และความร่วมมือ ในด้านต่างๆระหว่างไทยกับสหภาพยุโรปบนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกัน และเราก็จะนำไปสู่การยกระดับความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายนะคะให้ครอบคลุมในทุกมิติ ส่งเสริมศักยภาพและขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยค่ะให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลและกระแสการพัฒนาของโลกรวมถึงจะเป็นการแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันค่ะของไทยในการที่จะเป็นหุ้นส่วนของสหภาพยุโรป ขอบเขตของความร่วมมือนะคะจะร่วมมือกันทั้งด้านการค้าการลงทุนนโยบายเศรษฐกิจการคลังเช่น ในเรื่องของระบบการพัฒนาระบบอาหารที่ยั่งยืนสุขอนามัยพืชค่ะ รวมไปถึงความร่วมมือด้านเสรีภาพความมั่นคงและกระบวนการยุติธรรมความเสมอภาคความเท่าเทียมระหว่างเพศด้วยและยังมีความร่วมมือด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารความมั่นคงทางไซเบอร์ความมั่นเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วยนะคะ เรื่องสุดท้ายของดิฉันค่ะก็ เป็น เรื่องของ การนำผ่านน้ำมันปาล์มและ fraction ของน้ำมันปาล์มในส่วนที่ใช้เพื่อการบริโภค เป็นการนำผ่านจากประเทศมาเลเซียไปยังประเทศลาวนะคะอันนี้สืบเนื่องจากทางรัฐบาลลาวเนี่ยเขาได้ ทำคำขอมายังรัฐบาลไทยค่ะว่าอยากจะให้ทบทวนร่างประกาศของกระทรวงพาณิชย์เดิมที่กำหนดให้น้ำมันปาล์มและ fraction ของน้ำมันปาล์มและน้ำมันเนื้อในเมล็ดปาล์มนั้นเวลาที่จะนำผ่านไปยังประเทศอื่นเนี่ยทำได้โดย ในผ่านด่านทางน้ำเท่านั้นคือนำผ่านที่ด่านที่สำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพนะคะเป็นจุดเริ่มต้นและ นำผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้านคือที่ด่านศุลกากรจันทบุรีด่านศุลกากรหนองคายและด่านศุลกากรแม่สอด แต่เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและ รักษาความสัมพันธ์ไมตรีที่ดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะคะ เมื่อเขาขอมาว่าเขาอยากจะขอเพิ่มจุด นำเข้านำผ่านไปยังประเทศลาวทางบกด้วย วันนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบให้กระทรวงพาณิชย์ไป ออกประกาศใหม่นะคะ คือให้เพิ่มการนำผ่านเข้าทางด่านศุลกากรสะเดาจังหวัดสงขลาไปยังด่านศุลกากรหนองคายเพื่อข้ามไปยังประเทศลาวได้ด้วยนะคะ เป็นระยะเวลา ช่วงหนึ่งนะคะ ซึ่งเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาว่าจะมีการนำน้ำมันปาล์มออกมาขายระหว่างทางหรือเปล่าเนี่ย ก็ได้มีการกำหนดในรายละเอียดว่าการนำผ่านนั้นจะต้องแจ้งผ่านทางกระทรวงพาณิชย์ให้ทราบก่อนนะคะ เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 1 เดือนค่ะ และในช่วงระหว่างการนำผ่านจากด่านศุลกากรสะเดาไปยังด่านหนองคายนั้น ก็จะมีคณะกรรมการของฝ่ายไทยติดตามการเคลื่อนย้ายน้ำมันและ fraction ของน้ำมันปาล์มไปจนถึงด่านหนองคายเพื่อป้องกันการลักลอบนำน้ำมันปาล์มไปขายค่ะ ขอบคุณค่ะ